ไหมเกี่ยวได้
อืมลืมกดวิญญาณ
เอาไปยังไปยัง
ใครในแต่ปลาบ่สวบ
<laughs>
<laughs>
สวย
เออเหลี่ยมเรือต้องเหลี่ยมเนี่ยมันจั่งสิได้ตัวนำ
พุ่นพุ่นพ่อมึงอยู่อยู่ใบบัวใบบัว
ใบบัว
ใบบัวนั่น
ว่าตื่นเลยเนาะตก
มันตื่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้ ออกออกใบบัวนั่นเด้อ
เดี๋ยวของใบบัว
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว สวย
เนี่ยอยู่ขอบคุณ ฮ่า ตำล่าแต้มที่ห้า อย่าลืมซูมเด้ออย่าลืมซูมเด้อ
อืม
โอ้ยบ่
บ่ถึงบ่ถึง อ้อมนี่แหละเห็นแม่มันอยู่
บ่เสียไปใส่ดอกอยู่แค่นี้ละ
เห็นแม่มันอยู่มันต้องหลงกัดจักดอกแหละ
ยังบ่มีอาการค่อยๆนวด
<laughs>
ค่อยๆนวดค่อยๆนวด
ต้องหาตัวมา บ่ถึง เดี๋ยวมันบ่ถึง ได้มือติดปลาติด แบบยางงามเลย
มีบ่ได้แล้ว
สวย
มีอาการ เออแต่ก็แม่นน่ะ
แม่นบ่
แม่น หลายแต่บ่ ตัวได้มีแม่บ่นี่
นี่แหละตัวนี้แหละเห็นแม่มันอยู่แต่มันเก่าหาลูกบ่แต่มันขึ้นงามเด้ สวย นั่นตัวนี้แหละ ไล่มันไปเบียดเบียดนั่น
ไล่เข้าป่าบ่ครับ สูตรเก่า
อืม ไล่
ตอน <coughs> ตอนตอนเข้ามุม
ตีใต้เนี่ยนะ ตีตีใต้จักด
อืม
<chuckles>
อกเนี่ยขึ้นแล้ว
บ่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ก็ขึ้น
เนี่ยนี่บ่
นี่เห็นมันไหนตัวนี้ก็งามครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มันเนี่ยน้ำนะอื้อตัดกระจก
เอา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 ใส่เลย
นี่บ่ครับ
ครับงามเลย
อย่าลืมซูมเด้อ
ดอกใส่เลย
ลองเบิ่งติ
ตีเรื่อยๆไปจังน้อยๆนั่นเด้อ
ได้ล่ะ
อืม อืม
บ่แมนบ่แมนนั่นเออนี่แมนแมน
นี่บ่ อุ๊ย เป็นที่ว่าแม่ลูก นั่นฟ้องขึ้นฟ้องขึ้นฟ้องขึ้น
นี่ละนี่ละนี่ละเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นอีกเดี๋ยวใจเย็นๆซูมเลยดอกนี่ละ
ดอก วันที่ห้าจะมาไหม
ดอกนี่ละดอกนี่ละควนคุมปันนี่
วันกู
ควนคุมปันของไฟที่เขา
อืม
ขึ้น ดอกนี่แท้ๆ นั่นแหละลูกมันอยู่วางเม็ดมันขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดนั่นแหละ ที่ซ้าย สวย ตึก ที่ ไพ่อยู่ขึ้นไพ่อยู่ขึ้นไพ่อยู่มีอาการแน่นิด
อืมบุยนะมีมีหางน้ำมีหางน้ำ
ๆอืมขึ้นไพ่อยู่
มีน้ำหางนี่มีน้ำหาง
ระวังระวังมัน
โอ้ยให้ดึง
บ่แม่นอันนั้นบ่แม่น ตีมันแม่น ตีได้สวยดอกนี้ละมึงตึก อุ้ย มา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  บ่ได้จังหวะมัน คือมันป่าตรงติดเลย
ผมพาลูกเพิ่นคักๆผู้ใดก็สิเอา
ขึ้นแล้ว บ่บ่ได้จังหวะมันก็บ่กัดง่ายเด้
พากลางแบบ
ใบเดียวดีอย่างหนึ่งปลามันบ่ค่อยตื่น บ่คือสองใบ แต่เวลาตก สวย
ปลาจังไหน ตึก ผู้นำไปเสิร์ฟอยู่
ไล่มันเขาหันละ เอาแค่
โอ้คักแท้น้ำนะมึงเนี่ย มันมีกระจก
นิ่งคักนิ่งแน่เนาะ
โอ้นิ่งคัก
อันยาวเลยแม่นบ่วิดีโอนี่
แม่นแม่นเอาเลย ลบออกไปแล้วลบมาเพื่อถ่ายคลิปเดียวนะ กดเลยเว้ย กดไปใส่ ปลาแล้ว
ขึ้นแล้ว สวย ไม่ต้องให้โมโห
โอ้หยาหยาหยา
ตามที่
หยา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  ยัง
น่ากลัวกลัว
เดี๋ยวมันก็โดน
สวย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นยังไง
คือคือเป็น
มีอาการบ่
ยังไง
เดี๋ยวมึง
นั่นทำห้างบุ๋ยขึ้นมาอยู่ได้หรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
มันอยู่ลึกมันอยู่ลึก มันห้างบุ๋ยอยู่
ถึงวันนี้เป็นชั่ว
อู้ยน้ำ นี่คือสวรรค์ชัดๆ
อย่างว่า
สวรรค์แก่งละว้าชัดๆ
<laughs> นานๆทีได้มาเยี่ยมแก่งละว่า
นานทีได้เจอบรรยากาศแบบนี้ มาย้อง
เขามุมสิเป็นตากินโลดใด อยากกินโลดใด
ลูกแง่เขาอย่างที่แหละเป็นตะกัด ไว้
นี่นี่นี่
ฮะ
นี่นี่ตัวหนาเลยนี่ มันนำมาบ่
อยากเหลียว
นี่ฮะนำห้างขึ้นเลยนี่
น้ำหางเห็นอยู่น้ำบุญอยู่ ทุ่นคอกหนึ่ง ที่ ออกมาเห็นหมดทำมา
อืมเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวไปเห็น
เห็นเบิดนี่แหละ
ทุกอย่าง
ฝนฝนตกทั้งเที่ยวคอ
อืมเสียวเสียวเสียว
ขึ้นอยู่ทางหน้าก็ยางแม่นแม่มันติ
หวาน ก่อนจะมาดิ กินไปใส่เลย มันมีอาการแล้ว มันก็แม่นอยู่ อ๋อ ตอบก่อนก็ได้
ขึ้นแล้ว
ได้ครับเมื่อกี้
แล้ว
ผมก็ตีไปซื่อนี่ดิ นี่เห็นมัน ไปปิด